สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม MeMidTy นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Run to Heaven นะครับ เป็นเกมที่เราจะกระโดดขึ้นไปด้านบน เพื่อทำคะแนนไปเรื่อยๆ โดยจะมีสิ่งกีดขวางที่เราต้องหลบ และเราจะกระโดดสลับไปด้านซ้ายด้านขวา โดยการกดสวิตช์เพื่อกระโดด และเรามีหลอดไฟเพื่อแสดงถึงสถานะของพลัง เมื่อหลอดไฟติดครบ 3 ดวง จะทำให้เราสามารถใช้ booster ได้ โดย booster เราสามารถทำได้โดยการปิด LDR ไว้ จะทำให้เราใช้ booster ในการเพิ่มความเร็วแล้วก็ผ่านสิ่งกีดขวางไปได้ครับ มาดูที่ตัว Game กันครับ ในการกระโดดไปมานี้เราจะใช้สวิตช์นะครับ กระโดดเพื่อหลบสิ่งกีดขวาง นี่เป็น barrier เราสามารถเก็บ แล้วก็จะมี barrier มาห่อหุ้มตัวเรานะครับ เราสามารถชนสิ่งกีดขวางได้หนึ่งครั้งโดยไม่เสียพลังชีวิตแต่ barrier จะหายไปนะครับ มาดูที่สถานะหลอดไฟตอนนี้ชาร์จเต็มแล้วนะครับ เราสามารถใช้ booster ได้เลยนะครับเมื่อใช้ booster ความเร็วเราก็จะเพิ่มขึ้น แล้วเราก็สามารถวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางได้ ได้คะแนนเร็วขึ้นด้วยครับ ครับ เมื่อเราชน Game ก็จบลงครับ ขอบคุณครับ